สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินจุ่มพี่น้อง จุ่มกุ้ง
กำลังเซตจุ่มรอบสองของเมื่อวาน
เมื่อวานนี้บ่ได้ถ่ายไว้เว้ย
หนูไปจิ้มนั่นเลย
โอ้ยเบิ่งกุ้งเนี่ย
จิ้มอะไรหา
กุ้งกุ้งกุ้งมาเด้อ จิ้มกุ้งพี่น้อง ซีฟู้ด ปลา
อย่าไปจำร้าย
ปลาปลาปลาพี่น้อง เบิ่งเนื้อปลาพี่น้อง ปลาจ้ะ ปลานิล แซ่บๆเลยนี่ ให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งกุ้งเด้อพี่น้องเนาะเนื้อมันนี่หวานขนาดเลยนี่แนวนี้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพุ่นนะ อ้าเป็นตาแซ่บขนาดเลยเนาะ คือสิหวานขนาดจ้วยๆเลย มาเด้อไผสิกินจุ่มน้ำ จุ่ม แซ่บๆพี่น้อง เอา ไปเบิ่งเลยกำลังกำลัง จัดแจงพี่น้อง กำลังจัดแจง เบิ่งผักเบิ่งผัก แม่ครัวกำลังจัดผักอยู่พี่น้อง
ค่ะจัดให้ยัง ผักเหลือเมื่อวานนี่ จัดแล้ว
มีหลายผักอยู่เด้อ มีเห็ดมี อย่างหลายอย่างอยู่ เบิ่งหม้อเบิ่งหม้อบัดนี้ เบิ่งหม้อ โอ้ยเบิ่งหม้อฟดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อฟดฟดเลยพุ่น เอาลงแล้วบ่นี่
โอ้ยอายนะสิทางเซนนะฮะเห็นบ่นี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 ่เจะเห็นบ่ควรมันทางขึ้นมานี่มันสิอายทางเซกล้องฮะ
ไม่เป็นไร อันนี้แมน ปลาเดอเลย ปลาเดอพี่น้องปลาเดอปลาเดอปลาเดอนี่ ตัวว่าสิมีปิ้งพร้อม หอมหอมเลยปลาเดอนี่ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะแต่มันหอมอีหลีแซ่บ
ถ้ามันฟดหลายแล้วได้นี่พอลงลง
นี่ยี่ห้อนี่นะแซ่บๆเลยพี่น้อง คันไผไปบ่ได้บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นแต่ว่ามันแซ่บอีหลีเลยนี่นะ เอาลงแล้ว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 โอ้ หอมป้อมมันนี่นะ
ไผใจไผล่างผัก
จากไทยบ้านเดิดบ้านเบอร์ หอมป้อมเอาหอมป้อมลงแล้วมันหอมดี แล้วหอมป้อมอยู่ ก้านยาวๆบ่คือหอมป้อมบ้านเฮาแล้วหอมป้อมบ้านเฮานี่ห่วย มันตัวสั้นๆนะนะ เห็ดแจ่วแซ่บแซ่บเห็ดแจ่วบักเผ็ด แจ่วหอมป้อมอันนี้นี่ มันบ่หอมปานใด
เอา เนปกินมาเสร็จอันนี้ดู
โอ้ยเบิ่งผักเบิ่งผักพี่น้องเบิ่งผัก
หมดหมดหมดเอาเตรียมผักอันนี้ใส่แล้วแต่จังทายอีก
เป็นนั่นวะ
ใส่ซ้ำนี่เนาะค่ะสิใส่หลาย
ใส่ butter พี่น้องมันหอมหอม butter นี่เพราะว่าจะปิ้งข้างเทิงนี่ มันเป็นปิ้งได้ เอ๊ะ บ่บวงตักใส่วะ
เอาบวงใส่ให้ป้าซอสข่อยบ่
มันบ่ซอส ซอสจักเทื่อ เอา butter ใส่แล้วก็จะปิ้งบัดนี้พี่น้องปิ้งกุ้งปิ้งปลา โอ้ยเมียคือตัดบ่ขาดนี่ ปิ้งปลาปิ้งปลา
มันฮ้อนแล้วบ่ล่ะนาง
ฮ้อนแล้วมันฝุดละ butter ฝุด
ฮ้อนยังบ่คัก
เอาใส่ มาเด้อกินปิ้งปลาพี่น้องนี่
อิหยังปิ้งปลา
นี่ปิ้งปลาแล้วฮะเห็นบ่นะกำลังปิ้งอยู่ ย่างปลา จุ่ม มีดาดมีจุ่มพี่น้องนี่มันหม้อนี่มีดาดมีจุ่มนำกัน
มาเด้อมากินปีใหม่รอบสอง เฮ็ดเมื่อวานบ่ได้ถ่าย
เต็มจานอยู่เมื่อวานเมื่อวานนี้ก็เฮ็ดกินเทื่อนึงแล้วครับบ่ได้ถ่าย
เป็นผัก
มื้อนี้ยังมาถ่าย ปลาพี่น้องปลาปลา ปลาเนื้องามงาม
บ่ได้เมาดอกแต่ลืมเมียบ่ได้สั่งก็เลยบ่ถ่าย บัดเริ่มถ่ายขี้คร้านแล้ว
กินกันสองคนนี่แหละพี่น้องสองผัวเมียคือเก่านี่ นี่แม่บ้านบ่ได้ไปเวียกมื้อนี้ เมื่อวานนี้เพิ่นไปเวียก
นี่นะขนมฝรั่ง
อืม เด้เนาะหอมห่วยๆล่ะ butter นี่
บัด
butter butter อันนี้นี่นี่หอมหอม หอม
หอมห่วยๆในนี้ยังบ่ขึ้นมาเทื่ออายยังบ่ขึ้นเลยมันหอมไว้ก่อนนะ
หอมแล้วเดี๋ยวมันฟดอยู่นี่ กลิ่นหอม นี่มีผักบุ้งผักบง มีเห็ดพี่น้อง แล้วก็มีผัก ทั่วไป กินแบบครอบครัวพี่น้องแซ่บๆง่ายดี นี่ โอ้มี มี มีนั่นพร้อมเลยนี่
ปูอัด
ปูอัด
ปูอัดสิลงสิกินแล้วจะเอาลงเด้อ
มีปูอัดพร้อมเลยพี่น้องมาเด้อ กินบ่เบิดดอก นี่ปูอัด มีปูอัดน้ำ แซ่บๆเลยมื้อนี้หั่น
อืม
เบิ่งน้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มน้ำจิ้ม อุ้ยเจ้าถือกินเลยเจ้าเอ้ย อาติด สองรสชาติพี่น้องแจ่วนี่ น้ำจิ้มสองรสเด้อนี่เด้อ
อืมเอาไป
เฮ็ดกินอยู่บ้านพี่น้องง่ายๆเฮ็ดกิน บ่ต้องไปห้านดอกสมัยนี้เฮ็ดอยู่เฮือนก็แซ่บแล้ว
ห้านอยู่ไสมีอยู่นี่บ่มีได้ห้านซีนจุ่มเจ๊ปา อยากกินต้องได้เฮ็ดกินเอง
ใส่ร่อนเขาเลยเด้อมีร่อนพร้อมเลย บ่มีห้านซีนดาดคือเมืองลาวเมืองไทยเว้ยอยู่อยู่รัฐนี่บ่มีพี่น้อง แต่ว่าอยู่รัฐอื่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีหรือบ่เด้อ แต่ว่าอยู่เมืองข้อยอยู่นี่มันบ่มี ผู้ใดอยากมาเปิดร้านมาเลยเด้อ ร้านร้านซีนจุ่มบ่มีพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเปิดร้านซีนจุ่มมาเลย คือสิมีคนเข้าอยู่เพราะว่าบ่มีคนเฮ็ดจักเทื่อเทื่อ
ถ้าแม่ป้ามีอยู่จุ่มมันหักกัน หากยามนี้เราต้องได้เอาไปกินอยู่เรือนเราก็ได้ต้มจั่งซี้คือเก่าเพราะว่าเขาเจ้าบ่เปิดเดะ
เอา กดแล้วกดแล้วเนาะกดแล้วบ่ได้เอาไข่ใส่วะ
ยัง
เอาไข่มาใส่
เอา เอาไป
กดละเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆมาเด้อมาเด้อแซ่บๆเหมือนกันเด้อ
โชคดีปีใหม่ทุกคนเด้อ
อ่ะ แซ่บปะ
มันยังฮ้อน
สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวย ถึกหวยรัฐบาลทุกคนเด้อปีนี้
เจ้าเชียวใครบ่
อืมบ่เอาดอกบ่ใส่ดอก อ๋อเห็นว่าแล้วมัน โอ้ตัว กลิ่นมันหอมออกมา หอมแล้วหอมแล้ว เสีย
ต้องเข้าใจ
จุ่มๆแซ่บๆพี่น้องนี่ อร่อยนำกันมื้อนี้ฮะ
ปิ้งบ่ทันใจจุ่มกินนะ จุ่มขึ้น ปลากระจุ่มนะ อย่าตกเด้อ หยอกสักครั้งปลาเด้อ เบิดอยู่ในสองผมเมียนี่
บ่เบิดดอก หลังปีใหม่พี่น้อง มื้อนี้วันที่หยังวะที่
ที่สอง
ที่สองอืม เมื่อวานนี้ก็เฮ็ดเทื่อหนึ่งแล้วแหละ มันบ่เบิดก็เลยมาซ้ำอีกพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ
เหลืองแล้ว
อืมแซ่บแล้วฮะพอดีแล้ว แซ่บๆแล้วฮะมันเหลืองพอดีแซ่บแล้ว มา กุ้งก็เหลืองอะเด้พี่น้องมาเด้อ แซ่บๆแล้ว สุกเบิดแล้วนะผักก็สุกเบิดแล้วเด้มาได้มาได้
มาเด้อมากินโชคดีปีใหม่นำกันเด้อ ปลายังบ่ห้อยเนาะ ปกติมันสิเป็นเหลืองๆเนาะ
บ่ใส่
บ่มันยังบ่แห้มมันยังบ่แห้มให้มันแห้มๆข้างนะก่อน
อืม
ให้มันแห้มๆก่อน
โอเคเด้อพี่น้องเด้อขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้อง โชคดีปีใหม่ทุกท่านเด้อร่ำๆรวยๆเฮงๆ ถูกหวยรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกท่านเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอเอ่ยคำว่า สบายดี